สวัสดีครับช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับเริ่มกันที่การกีฬาแห่งประเทศไทยกำลังเจรจากับดอร์น่าสปอร์ตต่อสัญญา ในการจัดโมโต GP ออกไปซึ่งก็มีแผนที่จะเซ็นสัญญายาว 5 ปีครับ จากกรณีที่สัญญาของประเทศไทยกับดอร์น่าสปอร์ตเจ้าของลิขสิทธิ์การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกโมโต GP เหลือเพียงแค่ปีเดียวคือการเป็นเจ้าภาพสนามเปิดฤดูกาล 2026 โดยทางนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำเสนอตัวเลขทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นและได้ผลอย่างไรกับประเทศไทยครับพร้อมยืนยันทุกโครงการหากเป็นประโยชน์กับประเทศและประชาชนคงต้องทำต่อแน่นอนครับแต่หากไม่มีประโยชน์ขาดทุนก็ต้องเอามาพิจารณาดูว่าเป็นอย่างไรล่าสุดนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยระหว่างร่วมงาน ITB เบอร์ลิน 2025 งานมหกรรมส่งเสริมการขายทางการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีบูธของการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมด้วยที่กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีถึงประเด็นจะมีการต่อสัญญา กับดอร์น่าสปอร์ตหรือไม่หลังจากสัญญาเดิมของไทยนั้นจะหมดลงหลังจัดในปีหน้าไปแล้วว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่กกท.กำลังพูดคุยกับดอร์น่าสปอร์ตครับโดยประเด็นสำคัญเป็นเรื่องรายละเอียดและมูลค่าสัญญา โดยส่วนตัวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอยากให้มีการต่อสัญญาจัดต่อไปโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญและความเห็นส่วนตัวอยากเสนอว่าควรต่อสัญญาระยะยาว 5 ปีเพื่อที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะได้วางแผนการทำงานในด้านต่างๆได้ถูกครับส่วนงบประมาณที่จะนำมาใช้ในการจัดครั้งต่อๆไปอยากให้ใช้จากด้านอื่นที่ไม่ใช่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเพราะปีนี้เราเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ในเดือนธันวาคมและต้องจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้นักกีฬาอีกมากส่วนการจัดโมโต GP คุ้มค่าทางเศรษฐกิจอยู่แล้วแม้ทั่วโลกต้องจ่ายค่า license แล้วขาดทุนแต่ของไทยนำมากระตุ้นด้านการท่องเที่ยวการดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนทำให้คุ้มค่ากับงบที่ลงทุนไปเช่นเดียวกับการแข่งขันรถยนต์สุดหนึ่งชิงแชมป์โลกรายการฟอร์มูล่าวันก็กำลังมีการพูดคุยอยู่เช่นเดียวกันทางนี้กองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและกีฬาสำนักงานปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับได้สรุปข้อมูลสำคัญของการแข่งขันโมโต GP 2025 รายการ PT Grand Prix of Thailand ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมที่ผ่านมาปรากฏว่าสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวม 5,043 ล้านบาทกระตุ้นการใช้จ่ายกว่า 4,268 ล้านบาทจากงบจัดงาน 775 ล้านบาทสร้างงาน 7,772 ตำแหน่งและภาษีที่รัฐเก็บได้กว่า 318 ล้านบาทแล้วก็ผู้ชมที่เข้ามาชมการแข่งขันตลอดทั้ง 3 วันก็ถือว่าแน่นขนาดครับ